เรื่องใหญ่ๆกัน อันนี้เรื่องใหญ่แน่อืมใหญ่จะจัดเลยด้วยนะครับก็
อ่า ครับ
เกี่ยวกับเรื่องของ Galaxy Unpacked อืมนะครับนะที่เพิ่งจัดขึ้นเมื่อวันที่เก้าก็คือเมื่อวานนี้นั่นเองนะครับที่บรุกลินนิวยอร์กอเมริกาสามทุ่มนะครับตามเวลาไทยเนาะเมื่อวานนี้นะครับซึ่งมีการเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่หลายรุ่นที่น่าสนใจนะครับเยอะแยะมากมายเลยเริ่มต้นจากสมาร์ทโฟนพับได้ตระกูล
อืม อ่าใช่
Galaxy C Series นะครับเราจะเรียก Z Series ก็ได้นะแต่เราเรียกตามชื่อกันแล้วกันก็เรียก
อืม
C Series นะครับก็มี
อ่า
Samsung Galaxy Z Fold เจ็ดนะครับหน้าจอนะครับเป็นจอหลักขนาดใหญ่ขึ้นแปดนิ้วนะครับเมื่อกางออกเนาะและจอนอกขนาดใหญ่ขึ้นเป็น
อืม
หกจุดห้า นิ้วกล้องนะครับก็เป็นตัวกล้องหลักเนี่ยสองร้อยล้านพิกเซลนะครับและกล้องหน้าใต้จออยู่ที่สิบล้านนะครับ
อ่า อ่า อืม
รองรับ S Pen นะครับไม่รองรับ S Pen อ่าทุกรูปแบบนะอันนี้บอกก่อน
อ้าวอ้าวไม่รับอินพินเลยเลยเหรอ
อ่าไม่ไม่ครับ <laughs> เมื่อกี้ผมดูพูดบอกว่ามันรองรับ
อะไรวะ
S Pen ไหมไม่นะครับไม่ไม่รองรับนะฮะเสียดายเลยสิแกเสียดายกันเลยสิ
<laughs>
<laughs> นะฮะซึ่งเอาจริงๆจุดนี้ก็ทำเอาเซ็งกันใช้ได้เลยเหมือนกัน <laughs> นะฮะ
เออ
หลายคนบอกว่าอ้าวไอ้อ้าวแล้วแล้วจะเขียนอะไรล่ะเฮ้ย
อ่ะมีมีคนบอกว่าใช้ปากกาอันละเก้าบาทสิบบาทที่เขียนจออ่ะเออ
เออ
อันละห้าบาทสิบบาทอันนั้นอ่ะไอ้ที่หัวดำๆอ่ะอันนั้นใช้ได้เอาไปเอาไปเทก่อน
ไปเขียน
<laughs> เออ
เออเอาเอาปากกาอย่างนั้นไปแทนเออไปใช้แทนกันดีไหมนะฮะซึ่งบอกกันอย่างนี้นะของอย่างนี้มันแทนกันไม่ได้นะฮะ
ครับก็จริง
อืม
<laughs> เออ
ของอย่างนี้มันแทนกันไม่ได้นะฮะไม่ได้จริงๆนะก็นะครับอ่าเขาบอกว่าต้องทำใจนิดนึงคือถ้าแกอยากให้มีมือถือแกก็หนา
อืมเขาก็ตัดพ้อกันไปแล้วเนาะแลกกับความบางอะเนาะเออทำใจ
เออ นะแลกกับความบางแล้วกันเฮ้ยอะไรวะทำไมไม่เอาหนาหรือเอาบาง
<laughs> อืมบางคนเขาก็ยอมนะ
เหมือนพิเหมือน เหมือนเหมือนคุณซื้อพิซซ่าเหมือนคุณไปซื้อพิซซ่าคุณอยากกินขอบบางหรือขอบหนาล่ะ
เออใช่
ขอบบางขอบขอบบางได้กรอบขอบหนาได้นุ่ม
อ่า เออเอาไงอ่ะ
เออ
<laughs>
เออเอาไง
อืม
ลักษณะเหมือนกันนะครับระบบกันน้ำกันฝุ่นเป็น ไอ พี สี่แปด นะครับราคาเปิดตัวในไทยนะครับเมื่อเทียบกับ
อ่า
ซี โฟร์ นะครับหกเนาะเมื่อปีที่แล้วนะครับ
อ่า ครับ
ราคาเป็นตามนี้ ซี โฟร์ เจ็ด นะครับตัวเล็กสุดสองร้อยห้าสิบหกกิกนะครับราคาอยู่ที่
เท่าไหร่อ่ะ
หกหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท เจ็ดหมื่น มีทอนนะจ๊ะอืม
แต่แต่ <laughs> อ่า
นะฮะแพงขึ้นมาจากเดิม สี่พัน นะครับเพราะ โฟร์ หก อยู่ที่ หกหมื่นสามพันเก้าร้อย นะครับตัวห้าร้อยสิบสองกิกนะครับราคาก็จะขึ้นมาเป็น
อืม เป็นเป็นเป็น
เจ็ดหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท เจ็ดหมื่นห้าพัน มีทอน
เอเป็ด <chuckles> อ่า
นะครับ ขึ้นมา สี่พัน เช่นเดียวกันนะครับ เพราะตัว โฟร์หก
อืม
เดิมที่ ห้าร้อยสิบสอง ก็ หกหมื่นแปดพันเก้าร้อย นะครับส่วนรุ่น
อ่า
หนึ่ง เทราไบต์นะครับ ราคาอยู่ที่
อืม อ่า
แปดหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท เก้าหมื่น มีทอน
อืมอ้าว
ขึ้นมาหูฉี่เหมือนกันนะฮะ เพราะว่า หนึ่ง เทปีที่แล้วเนี่ย เจ็ดหมื่นแปดพันเก้าร้อย
โอ้โห
ขึ้นมา เจ็ดพัน
อ้าวแต่ใครซื้อจอใครซื้อตอนนี้นะฮะตอนนี้สองห้าหกเขาอัพขึ้นไปเป็นห้าหนึ่งสองในราคาหกหมื่นเจ็ดเก้าร้อยอ่า
เอ้า ดี
เออก็คือ
ซื้อตอนนี้ดี
ใช่
ได้เพิ่มมาตั้งเท่าตัวหนึ่งนะจำนวนความจุอ่ะ
อืม ก็ตับ
ในราคาที่คุณซื้อแค่สองห้าหกสบายนะ
เออก็สไตล์ Samsung อะฮะก็ใครซื้อก่อนก็ได้อัปเกรดความจุไปเลย
อืม
<chuckles> เท่าตัว
อืมนะ
หนึ่งทีก็เหลือเจ็ดหมื่นสองเอง <chuckles>
โอ้ยดีสบาย
เออก็คือคุณได้ห้าหนึ่งสองในราคาสองห้าหก
ถูกถูกคุณดีเลยนะเพราะว่าอ่ะคุณห้าหนึ่งสองนี่คุณได้ประหยัดไป ห้าพัน แต่ถ้าคุณอยากได้หนึ่งเทตอนนี้เนี่ยคุณซื้อ
เออ
เจ็ดหมื่นสอง นี่คุณประหยัดไป หมื่นสามพัน เลยนะ
อืม
คุ้มนะฮะคุ้มนะประหยัดไปได้หมื่นกว่านะคุ้มนะเอ้า
จริงจริง เออ
มา ซี โฟร์ แน่นอนเมื่อมี ซี โฟร์ มาแล้ว
ต้องมี Z Flip อืม
Z Flip ก็ต้องมาเอามา
เออ นะครับ
ดูซิ Z Flip มีอะไรเปลี่ยน
อ่ะ แต่ ซี โฟร์ เมื่อตะกี้เขาใช้ ซี พี ยู เขาบอกว่าเป็น Snapdragon เออ
ฮะ
นะฮะแต่ Z Flip นั้นใช้ Exynos ฮะ
เออ
<chuckles> Exynos ของตัวเอง เออ
เออก็ดีสิอืม
Exynos รุ่น สองพันห้า อืม
ฮะ
นะครับส่วนซึ่งหน้าจอนะครับหน้าจอข้างใน หกจุดเก้า นิ้วใหญ่ขึ้นเออ
ใหญ่ฮะอืม
นะครับส่วนจอหน้านะครับ สี่จุดหนึ่ง นิ้วเละเละเละบอก
อืม
รุ่นที่แล้วมันรุ่นที่แล้วมันจะเป็นจอแล้วที่แล้วปล่อยทิ้งแง่งเอาไว้ให้กับกล้องใช่ไหม
อือฮึ
อันเนี้ยกินกินติ๊กกินติดขอบไปเลย
อ่า
แล้วแล้วกล้องก็คือทับหน้าจออีกทีนึงอ่ะเออเหมือนอย่างนั้นอ่ะ
เอออืม
เออนะทำให้ไอจอนอกเนี่ยมันดูกินที่ไปหมดเลยเต็มจอเต็มจอเต็มตาไปหมดเออ
ฮะ อืม
นะครับซึ่งทั้งสองจอนะครับรองรับ refresh rate ที่หนึ่งร้อยยี่สิบเฮิร์ตซ์และความสว่างสองร้อยหก สองพันหกร้อย นิตนะครับขออภัยอ่า
อือหือ
นะครับ ซี พี ยู เป็น Exynos สองพันห้าร้อย อย่างที่บอกไปแบตเตอรี่
อืม
สี่พันสามร้อย มิลลิแอมป์
อืม
นะฮะตัวเครื่องบางลง หกจุดห้า มิลลิเมตรนะครับบางแค่ หกจุดห้า เองนะอ่า
ฮะ
รอยพับน้อยลงขอบจอก็บางลงนะครับกันน้ำกันฝุ่น ไอ พี สี่สิบแปด เหมือนกันอ่า
อืม
ราคา <chuckles> เออ
เออ
ปกติแล้วนะครับ Z Flip จะถูกกว่า ซี โฟร์ อยู่แล้ว <chuckles> อืม
ฮะ
ซึ่ง Z Flip เจ็ด นะครับ สนนราคาเริ่มต้นความจุ สองห้าหก นะ สี่หมื่นเก้าร้อย
ว้าวอืม
มันถูกกว่า Z Flip หก นะครับ ที่เปิดตัว สี่หมื่นสองพันเก้าร้อย
อ้าวดีสิถ้าถูกกว่า
เออ ใช่ไหม
เออ
ตัวความจุ ห้าหนึ่งสอง นะครับ สี่หมื่นห้าพันเก้าร้อย ในขณะที่ปีที่แล้ว สี่หมื่นหกพันเก้าร้อย
เออ
ก็ถูกลงกันเนี่ย
ดี
ใช่ใช่ แต่แต่แต่เผอิญว่าเขาไม่ได้มาแค่รุ่นนี้รุ่นเดียว
ฮะอืม
ไปพ่วงตัวน้องมาด้วย
อ่าอืมอืม
นะครับ เผื่อใครอยากได้แบบ เออ ไม่ไม่ต้องแพงมากได้ไหม เออ
เอ้าอยากได้ไม่แพงมากอืม
เออ
แต่สเปคดีอืม
ถูก เอาพับๆเหมือนกันอ่ะแต่ไม่ต้องแพงอ่ะเออ
ได้ จัดให้อืมไม่มีปัญหาก็เอารุ่นนี้ไปสิครับ Galaxy Z Flip เจ็ด เอฟ อี อืม
เออ
นะนะครับหน้าจอนี่ก็จะเป็น หกจุดเจ็ด นิ้วอืมนะของถ้าเป็นตัว Flip เจ็ดเนี่ย หกจุดเก้า อันนี้จะได้เป็น หกจุดเจ็ด
ครับ
นะครับ
อืม
อ่าเป็น Dynamic AMOLED นะครับ สอง เอ็กซ์ อืมนะอันนี้เป็นจอในนะครับกล้องเนี่ยหน้าหลังนะอืมอ่ากล้องนี่กล้องนี่ตัวด้านหลังเนี่ยมีห้าสิบล้านกับสิบสองล้านเป็น
อืม อ่า
Ultra Wide
อืม
นะครับส่วนกล้องหน้าเนี่ยสิบล้านนะครับชิปเซ็ตก็เป็น Exynos เหมือนกันแต่downgrade ลงมาหน่อยไอตัวตัวใหญ่นี่ สองพันห้าร้อย อืม
อ่า
ใช่ไหมตัวนี้เหลือ สองพันสี่ร้อย
ใช่ อ๋อ ก็เป็นรุ่นปีที่แล้วเอา อ่า
อ่าเป็นรุ่นปีที่แล้วแล้วกัน Data Core ความเร็ว สามจุดสอง กิก แรมกับ ROM นะครับ แรมแปด
อืม
นะ ROM มีให้เลือกอยู่สาม ร้อยยี่สิบแปด สองห้าหก ห้าหนึ่งสอง เลือกกันนะแบตเตอรี่ สี่พัน มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไวยี่สิบห้า
อืม
วัตต์ ชาร์จไร้สาย สิบห้า วัตต์ ราคาเปิดตัวในไทยนะครับ
อืม
ราคาอยู่ที่
พี่ พี่
สามหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท
อ่า
สามหมื่นห้าพัน มีทอน
อืม โอ้ สามหมื่นห้ามีโทน
อืม อืม
นะครับ อ่ะ ซึ่งตอนนี้นะครับ นั่นคือราคาของ สองห้าหก อ่า
ครับ
ใช่ เป็นราคา สองห้าหก ที่ซื้อ ที่ซื้อตอนนี้นะฮะ
อือหือ
ถ้าเลยไปแล้วก็คือจะเป็นราคา หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เทน เออ
อืม
นะ เพราะ เพราะหลังจากนั้น สองห้าหก มันกลายเป็น สามหมื่นห้าพันเก้าร้อย เทน อืม
ถูกอืม
นะครับ อ่ะ เมื่อกี้เราบอกจอจอหน้าหรือยัง จอหน้าไม่ได้บอกนะว่ากี่นิ้ว ใช่ไหม
จอหน้าจอหน้าเหรอจอหน้าอ่าเรา
เออ เออ ไม่ได้บอก
บอกอ่ะในนี้มันไม่มีอ่ะอืมในนี้ไม่มีข้อมูล
ในนี้ไม่มี โอเค อันนี้
ฮะ
อันนี้เราไปเช็คไปแล้วฮะ ได้ สามจุดสี่นะ
อ่ะ
สามจุดสี่ นิ้ว อ่า
อ่าโอเคอืม
โอเค โอเค นะครับ อ่ะ เอาล่ะ นี่คือตระกูลมือถือที่ออกมาใหม่นะครับ นี่ไปเห็นคลิปรีวิวหลายคลิปนะ
อืม
เอ็ด โดยเฉพาะ
ฮะ
Z Fold เจ็ด เนี่ย เออ ก็คือมันบางมาก มันบางกว่ารุ่นก่อนเยอะมากนะครับ
อืม อ่าฮะ
แต่หงิดตรงที่ไม่มีปากกานี่แหละ เออ
อืม
เนี่ย ถ้าใช้ปากกาได้นะ โอ้โห สนุกสนานเลย มันถือถนัดมือมาก
ใช่
อืม ใช่ไหม
เออ
เออ เนี่ย ไม่ เนี่ย มันกับปากกาพี่อะไรนะ ปากกาพี่ของตัวไหนนะ
ฮะ
เมื่อกี้
ปากกาพี่ อ่ะ เมื่อกี้ อ่า สองสาม เอ่อ Galaxy ยี่สิบสาม อืม
เออ เนี่ย
โน้ตเออ
อดใช้
ยี่สิบสาม
อดใช้เลยอ่ะ เสียดายมาก <laughs> เออ
เสียดาย อืม
นะครับ อ่ะ แต่ไม่เป็นไรครับ มันทดแทนกันได้นะฮะ
อืม
เอาความบางทดแทนไปก่อน
ทำไง เอ้า
<laughs> นะ อ่ะ
เออ
เอามาที่นาฬิกาดีกว่านะครับ นอกจากมือถือ
เอาที่อยู่ในข้อมือ เอออืม
ใช่ นอกจากมือถือแล้วเขายังเปิดตัวนาฬิกาด้วย <laughs>
ครับ อืม
นะครับ แน่นอนครับ ก็ต้องเป็น Galaxy Watch แปด
อืม
นะครับ เปิดสามตัวเลยนะ ทั้ง Watch แปด แปด Classic แล้วก็ Watch Ultra นะครับเปิดสามตัวเหมือนกัน
อือหือ
เอาแปดธรรมดาก่อน
ครับ
แปดธรรมดานะครับ มีรุ่น สี่สิบสี่ มิลลิเมตรนะครับ หน้าจอ หนึ่งจุดสามสี่ นิ้ว แบตเตอรี่ สามร้อยยี่สิบห้ามิลลิแอมป์
อืม
น้ำหนัก สามสิบ กรัมนะครับ
อืม
เป็นบลูทูธ อ่า เชื่อมต่อบลูทูธนะครับ Exynos เป็นชิปประมวลผลนะ Exynos ดับเบิลยู หนึ่งพัน อ่า แรม สอง กิก ความจำ สามสิบสอง กิก นะครับ ใช้ Wear โอ เอส อ่า Wear โอ เอส รุ่น หก นะครับ พร้อม One ยู ไอ แปด Watch อ่า ตัวเรือนเป็นอลูมิเนียมนะครับ กระจก sapphire crystal อ่า
เออ
นะครับ ถ้า สี่สิบ มิลลิเมตร จะเป็น หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท มีบลูทูธ
ครับอืม
แล้วก็จะมีรุ่น สี่สิบสี่ มิลลิเมตร นะครับ เป็นหน้าจอ หนึ่งจุดสี่เจ็ด นิ้ว แบตเตอรี่ สี่ร้อยสามสิบห้า
อืม
มิลลิแอมป์ น้ำหนัก สามสิบสี่ กรัม ราคา หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย
อืม
อ่า
อืม
แต่ถ้าคุณซื้อผ่าน Samsung ดอท คอม ตอนนี้ หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยสิบ บาท
ว้าวซ่า อืม
เออ นะ เอ้า ไป แต่ถ้าใครอยากฮารุฮาราขึ้นหน่อย เป็น Watch Classic อ่ะ
อืม
ไหนดู
เอ้า Watch Classic นะ Watch Classic ถ้าเอาตัวนั้นเลยนะฮะ
ฮะ
ก็ สี่สิบหก นะ ขนาดนี้มี สี่สิบหก นะฮะ
ครับ
นะ เป็นขนาดใหญ่ขึ้นมาหน่อย
อืม
อืม นะ ใหญ่ขึ้นมาหน่อย สิบหก มิลนะครับ สี่สิบหก มิลลิเมตร หน้าจอนี่ หนึ่งจุดสามสี่ นิ้วนะครับ สี่สามแปดคูณสี่สามแปด เนาะ
อ่า
นะครับเป็น
ครับ
Super AMOLED Full Color Always On Display นะครับแบตเตอรี่
อ่า
สี่ร้อยสี่สิบห้า มิลลิแอมป์ ความจำ สอง กิก แรม นะครับ ก็บวก หกสิบสี่ นะ สำหรับ ROM นะ
ครับ
สองกิกสำหรับ แรม หกสิบสี่ ROM นะครับ ROM หกสิบสี่ กิก ว่าง่ายๆระบบปฏิบัติการเป็น
อ่า
Wear โอ เอส นะครับ Powered by Samsung นะครับ เป็น Wear โอเอส
อืม
หก นะ พร้อม One ยู ไอ แปด Watch ตัวเรือนเป็น Stainless Steel กระจกเป็น
อืม
Sapphire Crystal นะครับ ราคาเปิดตัวในไทย
อืม
ถ้าเป็นรุ่น แอล ที อี หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย แต่ถ้าเอารุ่น
อ่า
Bluetooth เหลือ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย อืม
อ่า
นะ แต่ถ้าคุณว่ารุ่นคลาสสิกยังไม่หนำใจ
อืม
เรามีรุ่นฮากว่านั้น อืม
เออ สายลุยต้องชอบฮะ เพราะมันคือ
Ultra อืม
ใช่ Galaxy Watch Ultra อ่า
อืม
นะครับ นี่ฮะ Galaxy Watch Ultra โอ้โห นี่คือรุ่นใหญ่สุดของตระกูลนาฬิกาเขา อ่า
ครับ อืม
นี่ฮะ ดีไซน์สวยมาก ดีดูสวยดูเท่นะฮะ
อืม
หน้าจอนะครับ มาเป็นขนาดตัว สี่สิบเจ็ด มิลลิเมตร อ่า จอ หนึ่งจุดห้า
อืม
นิ้ว Super AMOLED กระจก Sapphire Crystal นะครับ แบตเตอรี่ ห้าร้อยเก้าสิบ มิลลิแอมป์ ตัวเรือนเป็นไทเทเนียม
ครับ
อ่า
เออ อืม
ไทเทเนียมเลยนะ การเชื่อมต่อนะครับ
อืม
ก็ยกมาหมดเลยฮะ Bluetooth Wi-Fi จี พี เอส เอ็น เอฟซี
อืม
แล้วก็ สี่ จี แอลที
อืม
อี ใส่มาหมดเลยอ่า
อืม
นะครับ
ผม อืม
มีความทนทานสูงนะครับ แล้วก็มี Galaxy เอ ไอ เออ
ฮะ
นะครับ สนนราคานะครับ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อย แต่ถ้าคุณซื้อผ่าน Samsung ตอนนี้ หมื่นเจ็ดร้อย ขออภัย หมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยสามสิบ บาท
อืม ถูก อืม
ซื้อล่วงหน้าตอนนี้ โอ้โห ลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ หรือ หมื่นเจ็ดกว่าบาท และ
อ้อ
มีห้าสีให้เลือกนะครับ
ฮะ
ก็คือสีสายนาฬิกา มีสีน้ำเงิน
อืม
dark grey ซึ่งตอนนี้หมดแล้วนะครับ สีเขียว
ฮะ
สีขาว แล้วก็สี
อืม
สีส้ม เออ
อา อืม
นะ
นะ
นี่
เรียกว่าดีเลยแหละ อืม เรียกว่าดีเลยแหละ นะฮะ อ้าว นั่นคือทั้งหมดนะของตัว
อืม
Galaxy Watch นะฮะ เขาบอกว่า อืม เรื่องของความทนทานเนี่ยนะฮะ อืม นะ อ่า นี่เจ๋งอยู่แล้ว โทรศัพท์ตระกูล Z Series นะฮะ C Series ไม่ว่าคุณจะเรียกยังไงแล้วแต่นะฮะ ถ้าคุณสังเกตดีๆ
ฮะ
ที่ออกมาเนี่ย จะได้เป็น One ยู ไอ เวอร์ชันแปด นะครับ จะมาด้วยนะครับ อ่า ฟีเจอร์เยอะแยะมากมายนะครับซึ่งมีฟีเจอร์ที่น่าสนใจอยู่เยอะแยะมากมายด้วยกันนะครับเช่น
อ่า อืม ครับ
Wallpaper Lock Screen นะครับ ก็มีการปรับเปลี่ยนเล็กน้อย
อืม
อืม นะ
อ่า
โดยเพิ่มเอฟเฟกต์วิดีโอนะครับ และแนะนำ Wallpaper นะครับ โดยใช้ เอ ไอ ที่จะช่วยแนะนำรูปแบบนะฮะ แล้วก็โทนสีเนาะที่เหมาะสมนะครับ อืม เยอะแยะมากมายไปหมดเลยนะกับภาพด้านนอก
อ่า ครับ
อืม เนาะกับภาพด้านนอก
อืม
นอกจากนี้นะครับ ที่สำคัญที่สุดนะ ยังมีอีกนะครับ ยังสามารถปรับเปลี่ยนฟอนต์นาฬิกา เพิ่ม widget ต่างๆนะครับ ได้หมดเลย เช่น คุณอยากจะบอกข้อมูลสภาพอากาศ บอกเกี่ยวกับเรื่องของแบตเตอรี่นะหรือจะเป็น
อ่า อ่า
interpreter ก็ได้ อืม อืม
อ่า
ได้หมดนะครับ มีอีกนะ ฟังก์ชันเยอะแยะมากมายเลย อีกอย่างหนึ่งเขาบอกมี Quick Share ครับ ก็มีการปรับเปลี่ยนหน้าตาให้ดูสวยงาม แล้วก็ใช้งานได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ มี Weather Information ครับ
อ่า
มีการใช้ เอ ไอ มาประเมินสภาพอากาศ และมีการแสดงผลด้วยภาพเคลื่อนไหวที่สวยงามและเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้นนะครับ รวมไปถึงมี widget ครับ มีการปรับปรุง widget นาฬิกานะครับ ให้สามารถเปิดและปิดนาฬิกาปลุกได้
ว้าว
โดยตรงผ่าน widget เลย อืม
เฮ้ย อันนี้เจ๋งอ่ะ
นะ
อืม
ไม่ต้องเสียเวลาไปเข้าแอปเนยกงเนยการอยู่แล้วปิดผ่าน widget นั่นแหละง่ายดีนะครับสบายนะ
อ่า
มี battery protection ครับ เพิ่มฟีเจอร์นี้ขึ้นมานะครับ ที่จะหยุดชาร์จเมื่อแบตเตอรี่แตะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือคุณอยากจะตั้งค่าให้มันหยุดชาร์จตอนไหนก็ได้ ตอนเหลือ แปดสิบ แปดสิบห้า เก้าสิบ เก้าสิบห้า ได้หมด อืม เพื่อถนอมแบตเตอรี่
เออ
อืม
อ่า
อืม นะ คุณก็สามารถไปตั้งได้ อืม นะครับ โหมด Camera ครับ สามารถตั้งค่านะครับ การปัดขึ้นปัดลงในแอปกล้องให้เป็น Quick Control เพื่อปรับแสงสีหรืออื่นๆได้ง่ายขึ้นนะครับ แทนที่จะเป็นการสลับกล้องหน้าหลังเนาะ รวมไปถึงมี Samsung Internet ครับ มีการเพิ่ม Add-on และสามารถใส่คีย์ลัดเพิ่มเติมได้นะครับ Multitask ครับ
อืม
สามารถยืดหยุ่นในการปรับขนาดหน้าจอแยก Split Screen ได้มากขึ้นนะครับ โดยสามารถดึงหน้าจอลงมาได้เยอะกว่าปกติ โดยที่แอปเนี่ยยังคงอยู่นะครับ
อืม
รวมไปถึงมี Secure Folder นะครับ เพิ่มความสามารถในการซ่อนแอปหรือซ่อน Secure Folder ก็ได้นะครับ Calendar นะครับ
อืมครับ
สามารถย้ายการนัดหมายในปฏิทินได้ง่ายขึ้นเพียงแค่แตะค้างแล้วลากไปในวันที่ต้องการนะฮะ
โอ้
รวมไปถึงมีไฟล์นะครับที่แก้ใหม่ก็คือเขาบอกว่ามีการจัดหมวดหมู่ไฟล์ที่ดาวน์โหลดมาให้เรามากขึ้น โดย เอ ไอ เนี่ยจะระบุแหล่งที่มาของไฟล์ว่าไฟล์นี้มึงได้มายังไง
เออ ก็ดี
ก็ระบุนะ แล้วก็สุดท้ายครับมี Search Page ครับ หน้า อ่า เป็นหน้าการค้นหานะครับ มีการปรับเปลี่ยนสีและดีไซน์ดูสวยงามขึ้น อืม
อืม
นะ อันนี้ก็นับว่าดีเลยทีเดียว
ครับ
นะครับ